ชาวบ้านฮือฮาพบอึ่งอ่าง5ขาแห่ขอเลขเด็ดส่องเลขบ้าน สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านพบอึ่งอ่างประหลาดนะคะ ปกติมี4ขาแต่อึ่งอ่างตัวนี้มี5ขาแถมตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะคะ ก่อนวันหวยออกนะคะจะมีเรื่องประหลาดๆมาให้ท่านรับชมเป็นประจำนะคะวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะชาวบ้านในพื้นที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะพบอึ่งอ่างตัวขนาดใหญ่นะคะ แต่มีความผิดปกติหรือแปลกประหลาดไปคือมี5ขานะคะ ซึ่งคนที่จับอึ่งอ่างตัวนี้มาได้คือนายณัฐวุฒิเชิดสูงเนินอายุ32ปีนะคะ ชาวตำบลสายออำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะเป็นผู้จับอึ่งอ่างตัวดังกล่าวมาได้นะคะ โดยอึ่งอ่างตัวดังกล่าวนะคะเป็นอึ่งอ่างกระโดนนะคะ หรือชาวบ้านเรียกว่าอึ่งกระโดนนะคะหรืออึ่งเพ้า เพศเมียนะคะมีลักษณะประหลาดคือมีขา5ขา ซึ่งขาที่งอกออกมาเป็นขาที่5งอกออกมาตรงบริเวณกลางอกของอึ่งอ่างนะคะและมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าอึ่งอ่างตัวอื่นๆนะคะเมื่อนำมาชั่งน้ำหนักพบว่ามีน้ำหนักถึง1ขีดเลยนะคะโดยมีไข่อยู่เต็มท้องนะคะจากการสอบถามคุณณัฐวุฒิที่จับอึ่งอ่างตัวนี้มาได้นะคะเขาบอกว่า เขา ออกไปจับอึ่งอ่างเป็นประจำในยามที่มีฝนตกเพื่อนำมาประกอบอาหารโดยพบอึ่งอ่างตัวดังกล่าวบริเวณป่าไผ่หลังบ้านเมื่อเวลา 20 นาฬิกาของวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมานะคะจึงจับ มาเพื่อประกอบอาหารนะคะแล้วก็จะนำมาต้มโดยตอนแรกยังไม่ทราบว่ามี5ขาทราบเพียงว่าเป็นอึ่งอ่างที่มีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับอึ่งอ่างตัวอื่นๆจนเมื่อกลับมาถึงบ้านจึงนำอึ่งอ่างแยกดู เพื่อเตรียมที่จะต้มในช่วงเช้าพบว่าอึ่งตัวใหญ่ตัวนี้เป็นอึ่งเพศเมียที่มีไข่เต็มท้องสังเกตมี5ขางอกออกมาบริเวณกลางอกและมีนิ้ว4นิ้วคาดว่าน่าจะเป็นขาหน้าเนื่องจากปกติอึ่งจะมีขาหน้า มีนิ้วจำนวน4นิ้ว ขาหลังจะมี5นิ้ว จากนี้นะคะเขาบอกว่าเขาจะเลี้ยงอึ่งอ่างตัวนี้ไว้นะคะเนื่องจากมีความแปลกและก็น่าจะมาให้โชคเขาว่าอย่างนั้นนะคะ ในขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ เมื่อทราบข่าวก็ต่างเดินทางมาชมนะคะความแปลกประหลาดของเจ้าอึ่งตัวนี้นะคะและก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นพบ ไม่เคยพบไม่เคยเห็นอึ่ง5ขาเลยนะคะทั้งนี้ชาวบ้านบางคนก็ตีเป็นเลขเด็ดนะคะ บอกว่าอึ่งอ่างนี่ มี4ขานะคะแต่ว่าตัวนี้มี5ขาแล้วก็มี1ตัวเท่านั้นก็คือ451นะคะบางคนก็บอกว่า951นะคะ นี่เลยนะคะเขาก็จะนำไปลุ้นในงวดนี้นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตอนนี้ฝนตกนะคะต่างจังหวัดก็จะมีอึ่งเยอะนะคะอึ่งอ่างกบเขียดพวกนี้เยอะนะคะก็จะมีข่าวเกี่ยวกับอึ่งออกมาเยอะนะคะก็ ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านรวยกันนะคะสวัสดีค่ะ